โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยอรมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dude Theft Wars เวอร์ชัน จี ที เอ นะครับมาตอนนี้เจ้าชาติก็มีรถประจำกายแล้วนะครับผมนั่นก็คือ Isuzu D-Max Mini นั่นเองนะครับผมว้าเป็น Mini D-Max นะครับเอาไว้ใช้นะใครมาดีดกีตาร์แถวนี้เนี่ยอ้าวคิริว คิริว นายมาทำอะไรแถวนี้อ่ะอ้าวดูดีดกีตาร์ใหญ่เลย เชาะเชาะนี่นี่โซโล่โซโล่ อ้าวนายดีดเพลงอะไรอ่ะฉันฟังนายไม่ออกเลยว่านายดีดเพลงอะไรอ่ะโถเพื่อนนายนี่ไม่มีหัวศิลปินนะซะเลยนะฉันกำลังดีดเพลงฮัลเลลูยาอยู่มันคือเพลงอะไรวะเพื่อนฮัลเลลูยาอะไรเนี่ยอ๋อมันเป็นเพลงต้อนรับชาวเอเลี่ยนนะเพื่อนไม่ได้ดูข่าวเหรอเห็นว่ามีเอเลี่ยนทำยานตกที่เมืองเราแถวๆนี้แหละฉันกำลังซ้อมอยู่เผื่อเจอเอเลี่ยนจะได้ดีดกีตาร์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะนายลองไปหาดูดิแถวๆนี้แหละเฮ้ยจริงดิมีเอเลี่ยนมาครับผมอย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะนะครับผมแล้วประเด็นคือเอเลี่ยนมันจะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวลอง ค้นหาดูก่อนนะครับผมอ้าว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  <laughs> รถติดเดี๋ยววันนี้เราจะไปสนามบินกันก่อนดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องบินนะครับผมบินตามหา ยู เอฟ โอ กันดีกว่านะครับผมอ่าเพราะว่าคิริวบอกว่ามียาน ยู เอฟ โอ ตกอยู่แถวนี้นะครับอ่าเราต้องไป ดูซะหน่อยแล้วว่าเอเลี่ยนนี่หน้าตาเป็นไงนะครับมีสองมือสองตีนเหมือนกับเราหรือเปล่านะครับผมเอาไปไปไปยาวไป นี่รถเราก็อย่างซิ่งนะครับผมสนับสนุนโดย Landon ดี ซี นะครับใครอยากได้ก็ติดต่อ Landon ไปได้นะครับผมที่เพจ gtav Mod Thailand นะครับ นะ นี่ยิงกันตัดเลยโอ้ โคตรแรงโคตรแรงอะไรจะแรงปานนั้นอ่าตกแบบตกแบบ แมปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แบบว่า แบบว่าบางทีวิ่งวิ่งไปอาจจะตก map ได้นะครับผม อ่า map นี้ผมทำเองนะฝีมือก็ยังไม่ค่อยชำนาญการเท่าไหร่นะ อ่าไปไปหาเครื่องบินกันก่อนดีกว่านะครับเอารถบินตามหาผมว่าไม่น่าจะเจอนะวันนี้ ไปเลยไปเลยจริงๆอยากจะบินสองลำนี้นะแต่ว่ามันบินไม่ได้นะครับไปเป็นแค่ prop นะครับผม <laughs> เสียดายมากนะอยากจะบินได้สองลำนี้มากเลยนะครับ แต่เสียดายบินบ่ได้นะครับผม เอาไปไปไปนี่เรามาบินลำนี้ดีกว่านะครับผม นี่สองลำนี้บินได้แน่นอนนะครับ อ่ามาถึงก็จอดเลยนะครับผมเอาลำไหนดีอะ มีเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วก็เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ อืมเครื่องบินเจ็ตที่ผมว่าจอดยากนะผมว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ไปดีกว่าเฮลิคอปเตอร์น่าจะจอดง่ายดีนะครับ อ่าไปเลยชาติขึ้นไปเลยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว เจอ ยู เอฟ โอ แล้วทุกคนนะ โอ้มาถึงก็เจอเลยนะครับผมเจ้าวันนี้ เอาไปไปบินไปบินไปบินไป โอ้โหมี ยู เอฟ โอ ตกอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้ยแต่เราจะบินตกเองนะครับ <laughs> บินแบบว่าไม่ได้ดูอะไรเลยนะเราเนี่ย มี ยู เอฟ โอ ตกอยู่ตรงนี้เนี่ยครับผม โอ้ my god เฮ้ยใครโบกมืออยู่นั่นน่ะอย่าบอกนะว่าเป็นเอเลี่ยนอ่ะ อย่าบอกนะ เฮ้ยเอเลี่ยนจริงด้วยครับผม โอ้ เอ้ยสวัสดีชาวเอเลี่ยน ว่าแต่นายพูดภาษาคนได้ไหมเนี่ย โอ้ ยู เอฟ โอ ตกครับผม โอ้ my god แล้วคือแบบว่า ยู เอฟ โอ ลำเบิ่มเทิมเลยนะฮะ เอาเรื่องจัดครับผมแล้วคือวิ่งเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับเหมือนมีสนามพลังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งผมไม่สามารถเข้าไปในเอ่อใกล้ๆ ใกล้ๆได้เลยนะครับมันเหมือนมี พลังอะไรบางอย่างกั้นอยู่เหมือนเป็นแบเรียนะครับผม อ้าวขึ้นตรงนี้ได้ไหม ขึ้นตรงนี้ได้ไหมปึ๊บ เหมือนติดอะไรสักอย่างเอาสะดุดหิน <laughs> โอ้ ยู เอฟ โอ ลำเริ่มเลยฮะ แต่ว่าเนี่ยนี่เห็นไหม วิ่งไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหม อ่าเข้าไปใต้ได้ไหมอ่าเข้าไปใต้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังติดอยู่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกันนะฮะโอ้โห ลำเริ่มเทิมเลยฮะทุกคน โอ้โหมาตกอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามเอเลี่ยนละนะครับผม เฮ้ยฮัลโหล เอ่อ where you come from เออผมพูดไทยได้ครับอ้าวคนไทยเหรอเนี่ยโอ้โหนึกว่าเอเลี่ยนจะพูดภาษาญี่ปุ่นซะละ ว่าแต่นายมายังไงของนายเนี่ยนะมาทำยานตกอยู่นี่เนี่ยอ๋อพอดีฉันกำลังดื่มกาแฟอยู่อ่ะ แล้วมีนกตัดหน้าฉันก็เลยหักหลบแล้วก็มาตกอยู่ตรงเนี้ยนายพอจะช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะช่วยยังไงนะเพื่อนฉันไม่ได้มีพลังพิเศษนะอีกอย่างฉันซ่อมยานให้นายไม่ได้หรอกฉันไม่ใช่ช่างอะนะอ๋อยานลำนี้ไม่ต้องซ่อมหรอกเพราะว่าซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ได้ power supply มันพังอะแต่ว่ามีอีกลำหนึ่งนะอยู่ที่เมือง จี ที เอ นายพอจะพาฉันไปแบบว่า เอายานลำนั้นกลับมาได้ไหม จะได้กลับโลกของฉันสักทีได้สิเพื่อนฉันมีเครื่องบินเดี๋ยวฉันพาไปอ่าไปเดี๋ยวเราจะพา อ่าเอเลี่ยนไปเอายานนะครับผมเนื่องจากว่ายานลำนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากตกมาแรงเกินนะครับผมนะทำให้ power supply พังนะเฮ้ยเดี๋ยว power supply พังมันอารมณ์เหมือนคอมพิวเตอร์เลยป่ะอ่าแล้วไปไหนแล้วน่ะ ไปไหนมาขึ้นเครื่องบินเอเลี่ยน เฮ้ยนายนายจะวิ่งไปไหนอะเอ้า <laughs> เอเลี่ยนกู วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาไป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 เดี๋ยวไปรับเขาตรงนู้นก่อนนะครับ อ่าไปรับตรงนู้นไปรับตรงนู้น เอ้ยนายนาย ขึ้นมานี่ก่อน นายจะไปไหนอ่ะ นายขึ้นมานี่เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะพาไป เอานายนายจะไปอะไรของนายเนี่ย <laughs> อ่าขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาอ่าแบบนั้นแหละดีมากดีมากว่าแต่ยานนายอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่ที่เมือง จี ที เอ อ่ะอ่าได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาไปเมือง จี ที เอ นะ เออแต่ว่าเราต้องออกจากเมืองดูดเทปวอลให้ได้ก่อน อ่าตอนนี้ฉันไม่รู้ทิศทางแล้วนะว่ามันจะบินไปไหน อ่าฉันดูแล้วฉันออกจากเมืองนี้ก่อนนะอืม ดูจากทรงแล้วเนี่ยต้องไปตรงนู้นแล้วนะไปไปเพื่อนเดี๋ยวฉันจะพาไป อ่าวิธีออกจากเมืองก็ไม่ยากนะเพื่อน คือมาให้สุดขอบทะเล แล้วพอสุดขอบทะเลปุ๊บก็จะเห็นเมือง จี ที เอ เลยนะเพื่อนนะ อ่าบินไปบินไปอ่าสุดขอบสุดขอบทะเลเลยนะทุกคน นี่แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับผม นะเป็นเมือง จี ที เอ นั่นเองนะครับนี่ เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับผม แล้วว่าแต่ไอ้เมืองนายมันอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> อ่ารู้สึกว่าจะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ซ้ายมือนู้นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ่าไปบินไปเลยนะครับ เราก็บินเครื่องบินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะบอกก่อน <laughs> เป็น เป็นคนที่ขับรถก็มั่วซั่วมากเลยครับขับเครื่องบินก็ไม่ค่อยเก่งนะ ไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยผมเนี่ยนะ ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย อ่าไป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 โอเคเฮ้ยนั่นมันอะไรวะเนี่ย ทุกคน ผมเห็นอะไรแปลกๆมันอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โหเดี๋ยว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 จอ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  โอเค เดี๋ยวเราจะพาเอาเอ่อจะพาเอเลี่ยนมาเอายานนะครับ อ่าลงจอดที่เรียบร้อย โอเคนาย ฉันพามาแล้วว่าแต่ยานนายอยู่ในนี้จริงเหรอฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ยอยู่ในนี้เหรอเพื่อนนายพาฉันไปเอาหน่อยเนาะฉันกลัวอ่าได้ได้ได้ ถ้างั้นนายก็ตามฉันมาแล้วกันนะ อ่าฉันว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่ในนี้นะมีการล้อมลงล้อมรั้วกันด้วย อืมแต่ว่าไม่มีตำรวจนะเออไม่มีตำรวจไม่มีทหารก็น่าจะปลอดภัยอยู่หรอกนะ เออแต่ว่าโอ้โหตรงนี้ชันมากเลย <laughs> แล้วกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนตายปวดขาตายเลยแบบนี้ เอ่อนายไม่ขึ้นไปกับฉันเหรอ ไม่ฉันรออยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันขึ้นไม่ได้อ้าว เป็นเอเลี่ยนทั้งทีขึ้นบันไดไม่ได้โถ่เอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเองแล้วกัน นายรออยู่ตรงนั้นแหละโอ้โหแล้วกว่าจะขึ้นได้แต่ละขั้นปะโถ <laughs> อารมณ์เหมือนขึ้นพีระมิดเลยนะครับผมซึ่งมันดูเหมือนพีระมิดมากนะครับตรงนี้ ดูดิ เหมือนพีระมิดนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทรงไม่ไม่ไม่เหมือนแบบเป็นทรงแบบสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย นะฮะไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนทรงอันนี้เท่าไหร่แต่มันก็คล้ายๆพีระมิดเหมือนกันนะครับแล้วมีการยกโครงยกเครนอะไรแบบนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้นี่มนุษย์สร้างหรือว่าเอเลี่ยนสร้างนะครับ เราก็ต้องไปหาคำตอบกันแหละนะจังหวะนี้ อ่าไปไปไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้ my god แล้วมีคนจุดไฟอยู่ตรงมุมนั้นด้วยเขาจุดทำไมวะเนี่ย เหมือนบูชายัญเลยเนาะทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นนะโหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่มัน ซากศพคนนี่ว่า มีหัวมีมือด้วย เฮ้ย ตรงนี้นี่มันเป็นแท่นบูชายัญอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว เอเลี่ยนมันหลอกให้เรามาทำอะไรหรือเปล่าวะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางเข้าดิมีทางเข้าไหมอ๋อมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเลยนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งอ้าวอ้าว อ้าว เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เหมือนบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ เออ แปลกๆนะเนี่ย แปลกๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปนะครับ ดูซิว่ามีอะไรเนี่ย จะเจอยานเอเลี่ยนอย่างที่เอเลี่ยนมันบอกอยู่หรือเปล่านะครับผม อ่า เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย มีหัวกะโหลกเสียบอยู่ด้วยนะครับ น่ากลัวว่ะ เหมือนจะมีม่านพลังบางอย่างนะครับผม เราเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย ปลอดภัยไหมเนี่ย เอาปืนมาดิ ลองยิงทะลุก่อน อ่า ยิงทะลุได้ ยิงทะลุได้ งั้นน่าจะผ่านไปได้นะ โอเค ผ่านมาได้ครับ หุย อะไรวะเนี่ยทุกคน ไข่เอเลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันไข่อะไรวะเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์เหรอวะ ลองยิงดิ ลองยิงดิ ยิงไม่แตกด้วยครับ เหมือนเป็นไข่อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ยิงไม่แตกด้วย เฮ้ย ต่อย <laughs> ต่อยดิ อ่า ทุบไปแล้วกัน อ่า ทุบไปจังหวะนี้ โอ้โห ทุบไปนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรครับ อืม ทุบไปแล้วฮะ ไม่เป็นอะไรครับผม เออ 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 ไม่แตกครับ อ่ะ ไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะ เอา ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อดีกว่า อุ้ย มีไฟด้วยทุกคน มันเหมือนเป็นด่านทดสอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน เหมือนอารมณ์เหมือนกับพวกแบบที่มันมีปริศนาไขแบบ อ่า ไปตามหาสมบัติอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอินเดียนาโจนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปนะครับ แล้วก็อย่าไปใกล้ไฟนะครับ ไม่งั้นไฟไหม้เราแน่นอนนะครับผม อุ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน เดี๋ยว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  อุ้ยร้อนจัดร้อนจัด เกือบไหม้แล้วทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยข้างล่างเป็นน้ำด้วยครับ ด่านต่อไปนี่อันตรายเลยเนี่ย เดินยังไงก่อน โอ้โหแล้วมีแบบเป็นแบบนี้ด้วยแล้วเดินยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดินแบบอย่างนี้ใช่ไหม อ่า เราต้องเดินแบบ ไต่ขอบไปฮะ มันจะมีขอบสลิงอยู่นะ อ๋อ เราเดินไต่ขอบสลิงไปนะครับผม ค่อยๆไปนะฮะ ค่อยๆไปกระโดดอ่า โอเค ผ่านมาได้เรียบร้อยครับ ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะ เออ ปานกลางปานกลาง โอ้ในนี้นี่มีอะไรแปลกๆนะครับผม อ้าว แล้วก็มีทางลงไปอีกแล้วนะครับผม อ่า ลงยังไงเลยเนี่ย อ๋อ มีบันได มีบันได โอเค เฮ้ย ได้ไง เหมือนจะเห็นยานหรืออะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างนะครับผม มันเป็น ยู เอฟ โอ จริงด้วยนะครับ อ่า แบบนี้ก็เฟี้ยวแล้วสิ นี่ครับทุกคน มียานอยู่ในนี้จริงๆด้วยนะครับผม อุ้ย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดทุกคน แล้วก็มีรถด้วย โอ้ มีรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง มันเหมือนกับว่าเขาสร้าง เขาสร้างตรงนี้มาบังยานไว้เว้ยทุกคน เพื่อไม่ให้ใครเห็นว่ามันมียานอวกาศ ไม่ใช่ยานอวกาศสิ ยาน ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งยาน ยู เอฟ โอ นี่ใหญ่มากนะครับ โห น่ากลัวว่ะ ผมรู้สึกหวาดเสียวเสียวไส้ไง ไม่รู้ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะ เออ แต่ว่า น่าจะอยู่ในนี้แหละนะครับผม อืม น่าจะอยู่ในนี้ ซึ่งมันไม่มีทางเข้าไปข้างในนะทุกคน เข้าไปไม่ได้ครับ แต่ว่ายานลำนี้ไม่มีบาเรียนะ เรา เราสามารถปีนได้เลยว่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งทุกคน เรื่องจะว่าไปยานมันยานมันเข้ายังไงวะเนี่ย ยานมันขับยังไงก่อนนะฮะ โอ้ my god ขับไม่เป็นด้วยประเด็น <laughs> แต่ที่แน่ๆเลยคือยานลำใหญ่มากนะครับ มีเสาอากาศตรงนี้ด้วย ว้าว โอ้ my god อลังการงานสร้างอ่ะเดี๋ยวเราออก ออกไป บอกมนุษย์ต่างดาวก่อนนะว่ายานของนายอยู่ในนี้นะ นายก็มาเอาเองแล้วกันเพราะว่าฉันก็ขับไม่เป็น <laughs> ไปไปออกไป ไปหามนุษย์ต่างดาวกันเออนี่นายฉันเจอยานของนายแล้วนะอยู่ข้างในนี้แหละลำเบิ่มเลยอุ้ยขอบใจมากนะเพื่อนนะฉันติดหนี้นายแล้วเดี๋ยวฉันเข้าไปเอายานนายจะไปกับฉันไหมอ๋อไม่อะฉันมีธุระอยู่เดี๋ยวฉันไปทำงานฉันต่อโอเคเพื่อนขอบใจนายมากนะมีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะมาตอบแทนนายได้เลยคุณเอเลี่ยนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นเอเลี่ยนกันดีกว่านะครับผมตอนนี้เราก็เอายานออกมาข้างนอกแล้วนะครับซึ่งโอ้โห ยู เอฟ โอ ใหญ่มากเลยครับผมนี่เราจะมาบิน ยู เอฟ โอ กันทุกคนไปไปไปนี่เอายานออกมาแล้วนะครับนี่ยานนี่แบบว่าทะลุทะลุสิ่งก่อสร้างนี้ออกมาเลยนะครับผมแล้วก็บินไปเลยครับจังหวะนี้โอ้ เป็นไงโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวบินได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีโหมดนี้ด้วยครับผมอ่ะนี่โหมดนี้มันจะบินไปแล้วก็ดูดรถทุกคันครับที่มันผ่านนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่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 มันจะดูดแบบนี้ทุกคน นี่ขับผ่านตรงไหนครับมันก็จะดูดรถทุกคันครับเข้ามาครับแบบนี้เลย อ๋อนี่ ดูดรถทุกคันครับที่ผ่านมานะครับผม คันไหนที่ผ่านมานี่คือดูดโดนดูดหมดนะครับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ดูดแบบนี้เลยโอ้โหน่ากลัวครับ ยู เอฟ โอ นะนี่แบบว่ามาทำลายล้างโลกได้เลยนะครับ โอ้เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคนนี่ดูดเข้ามาครับดูดเข้ามา โอ้โห <laughs> นี่ถ้ามีรถสักหนึ่งพันคันนะบอกเลยว่า อลังการงานสร้างมากเลยครับทุกคนนี่ดูดทุกคันนะครับ คันไหนผ่านมานี่คือดูดหมดนะครับผม โอ้เป็นไง ดูดไปดูดไป ดูดไปครับดูดไปครับอือ ดูดทุกคันที่ผ่านมาจริงๆนะทุกคนนะ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก นี่โอ้โห <laughs> คันไหนที่เราแบบว่า ผ่านมาหาเราพอดีนะคือแบบโดนดูดเลยนะครับ นี่ดูดขึ้นมาแบบนี้เลยนะถ้าเราไม่ดูดเราก็กดปล่อยได้นะครับนี่ปล่อยแบบนี้เลยนะฮะโอ้ระเบิดครับผมระเบิดทุกคันเอาดูต่อดูต่อ นี่ดูดมาดูดมานี่อือ นี่ดูดมาครับคันไหนคันไหนที่ผ่านเรามาครับโดนดูดหมดนะครับนี่ ดูดหมดดูดหมด ดูดหมดไม่สนรถอะไรนะครับนี่ดูดขึ้นมาแบบนี้เลยฮะ ระเบิดสิครับจะรออะไร โอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โหระเบิดสิครับ ตูมตามครับพี่น้อง เราไม่ได้ดูดได้แค่รถนะเราดูดคนได้ด้วยนะครับ ซึ่งคนคนไหนที่คือแบบเราผ่านพอดีเนี่ยก็คือโดนดูดเลยนะครับผม โอ้เอาเรื่องนะครับ นี่และนี่ก็คือ ยู เอฟ โอ Dude Theft Wars จี ที เอ นะครับผมเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> เรียกว่ามันเป็นหลายเวอร์ชั่นแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับวันนี้เนี่ยฮะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวพา ยู เอฟ โอ เดี๋ยวพาเอเลี่ยนกลับบ้านก่อนละกันนะครับผมจังหวะนี้ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you again บ๊ายบาย